แต่ในก่อนข้อความมันห้องว่าลีนั้นห้องหนูใจข้อความว่า G O O D กูเดียวกันเนาะก็เปิดจึงหาในก็เปิดว่า G O O D กูในไผไผก็ละได้ออกมาเป็นพี่น้องว่าลาหูอาขาขางยางมาลีซอแอนแม่นเป็นแปลงแก่นกรงกระราไผก็ละได้หมดค่ะก็บอกว่ามันตัวนาวเวอร์ยามหน้าในกันเนาะเมื่อในอเล็กซ์มาสอนปันข้อความใหม่ๆใส่ชื่อว่า great great ปองว่าที่เต้มันปองว่ายิ่งใหญ่ในขณะก็นะว่าเฮามาเต้นข้อความมันเฮาว่าลีและอยู่ตัดเสในขณะมันจะเฮามาให้เป็นต้นแถวก็ that's great ในขณะอ๋อหอมซุ้มขยันนำค่ะเฮาก็ต้ข้อที่สองกันข้อที่สองข้อที่สองก็ฮ้องว่า nice nice she is nice friend มันน่าเป็นโอ้ยกอตีลีมันน่าเป็นโอ้ยกอตีลีนี่ครับอ๋อผมซุ้มขยันกันก็ต้ข้อที่สามกันค่ะเนาะข้อที่สามก็ฮ้องว่า fine อ่ะข้อความในผู้เขาลาดผู้วันให้ I am fine I am fine thank you and you นั่นน่ะ fine ก็บอกว่าลีลีเข้ามาด้วยทางข้อหนึ่งกันครับ well เข้ามาให้เป็นต้นแถวว่า I can speak English very well คาลัดความอังกฤษได้ลีนานไหนกันเนาะไม่ได้ข้าสอนปันบ่นำเขาเขาเอากาแกนของความมันว่า G O O D good และอยู่แต่เซนี่กันเนาะเขาหนูลาดครับพูดนั้นเขามาพึกใจต่างอันนี้เขาเตเลยนำเขาพึกใจนำเขานึกแค่ลาดได้นำเขาก็จะนำหลวงปู่ครับลาดที่ลาดก็ตามตัวละมันติดเป็นไว้นะว่า ดูเจ้าเขาอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์ปันอันเล็ก ปันแห้งใจ อันเล็กซ้อม เนี่ยกันไหมในคลิปวิดีโอหน้า ในกบวคาที่เฮ็ดวิดีโอปั่นพี่น้องเขาเลย ด้วยกันแข่งตั้งนำค่ะเอาค่ะตอนดับมาใน I love you Alex take care. Bye bye.